สวัสดีค่ะวันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์
สวัสดีค่ะ อ่าฮะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
มังกร
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างที่ สิบห้า มกราคมจนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ
อ่าฮะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณมังกรในเดือนกรกฎาคมบ้าง
อ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ื ม
ตัวตนคุณจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรัก และบทสรุปโดยรวมจะเป็นอย่างไรริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
มาเลยค่ะพี่บิ๊กอื
ตัวตนเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
ม ค่ะ เราจะบอกว่าพี่บิ๊กเนี่ยนะเราต้องยกให้เขาเป็น number one
อ่า
ตอนนี้เลยนะ ตอนนี้เลยนะ เพราะดาวประจำตัวนี่โยกหน้าไปอยู่ในเรือนการเงิน คือจังหวะชีวิตฐานะยกระดับขึ้นมาเยอะมาก อาทิตย์มันเล็งเนี่ยนะทำให้แสงสว่างมาอยู่หน้าบ้านเลย
ค่ะ
คือเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันดีมากอืมมันดีมาก
ค่ะ
แต่คุณเองอาจจะรู้สึกว่าชีวิตฉันเหมือนแบบฉันใจร้อนมากขึ้นอ่ะฉันรู้สึกว่าฉันแบบมีความเป็นไฟมากขึ้น
อ่ะ ออกมาจากคอมฟอร์ตโซนมากขึ้น
เออเนี่ยถ้าคุณรู้สึกแบบนี้คุณมาถูกทางแล้วนะ
ดีแล้วค่ะมาถูกทางแล้วค่ะ
เออแล้วเราไปต่อค่ะแปดไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
มาแล้วไปต่อค่ะถ้าคุณรู้สึกแบบนี้อย่ารู้สึกว่าเฮ้ยฉันวัยทองปะเนี่ยฮอร์โมนขึ้นปะเนี่ยไม่ใช่เนาะ
อือฮึ
แล้วมากับสี่ไม้เท้าค่ะ
เออเออ
เนี่ยคือความมั่นคงคือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้มันเหมือนกับว่าเอ้ยคุณรู้ไหมว่ามันมีไฟขึ้นมาแล้วเออมันไม่มอดแล้วนะคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำอยู่ในเวลานี้มันกำลังจะถึงเส้นชัยมันกำลังจะเข้าไปสู่ในโหมดของความสำเร็จมากขึ้นเหมือนเรากำลังจะเปลี่ยนโหมดตอนนี้แต่ว่าเรารอจังหวะบางสิ่งบางอย่างแค่นั้นเองให้คุณรู้ว่าเฮ้ยงานก็เริ่มดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มดีหมดแต่ทำไมฉันใจร้อนมากจังเออฉันรู้สึกนู่นนี่นั่นจะทะเลาะจะบวกกับเขาไปเรื่อยเลยอืม
ค่ะ อือฮึ ตอนนี้ลิต้าจะใช้คำว่าคุณรู้สึก active มากขึ้น คุณอยากจะไปข้างหน้ามากขึ้น
อืม
คุณรู้แล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละอย่างมันไม่ง่ายไง
นี่แหละอืม
มันไม่ง่ายแล้วตอนนี้เป็นช่วง pay off แล้วตอนนี้เราเหมือนเรามีกำลังใจเราตื่นเต้นเราอยากทำ
อืม
ตอนนี้ให้รักษาสมดุลนิดนึงค่ะ ไม่ต้องรีบมากเกินไป แล้วก็ไม่ต้องช้ามากเกินไปเหมือนเมื่อก่อน
อืม
ตอนนี้เอาให้มันอยู่กลางๆ แล้วคุณจะรู้เลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงสร้างความมั่นคงในชีวิตค่ะ
อ่ะ อืมมาดูการงานโดยตรงเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การงานเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
การงานคุณเป็น The Moon ค่ะ
โอเคค่ะ
เยอะนะทำไม่ทันนะแต่อย่าใจร้อนนะบอกเลยเพราะ
ค่ะ
The Moon เนี่ยงานซ้อนงานอืมแล้วบางทีมันซ้อนไปถึงอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มากับก้าวไม้เท้าด้วยหัวแตกเลยอ่ะเออน่าสงสารพี่มังกรนะอืมตอนนี้นะเดือนนี้งานเยอะมากทำไม่ทันเลยการงานเรียกได้ว่าเข้ามรณะด้วยทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าการงานก็เหนื่อยอยู่แล้วนะบางทีก็ไปเหนื่อยเรื่องลูกน้องอีกเรื่องบริวารอีกเรื่องลูกค้าอีกหรือบางคนก็หลังบ้านอีกหรืออะไรอีกคือเหมือนกับมีเรื่องเข้ามาให้ต้องคิดมากทุกเรื่องหรือบางคนก็รู้สึกว่าเออฉันใจร้อนมากขึ้นอยากจะทำอะไรที่มันเสร็จๆไปเลยจบๆไปเลยทำโอทีทำอะไร
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อ่า อืม
รักษาสุขภาพบ้างอืมต้องรู้จักที่จะแบบเขาเรียกว่าพอดีพอประมาณบ้าง
ค่ะ
เดือนนี้งานเยอะเตือนไว้ก่อนเลยตั้งแต่มิถุนาเลยดูเราอยู่เนี่ยเดือนหน้างานเยอะนะจัดระเบียบให้ดีจัดอะไรให้ดีแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยเพราะมิฉะนั้นคุณจะมีอุปสรรคเข้ามาก็คือสุขภาพตัวคุณนั่นแหละ
คือใจมันฮึกเหิมตอนนี้คือมันอยากทำมันใจมันใจมันฮึก้เหิมแต่อย่าลืมดูแลตัวเองดูแลสุขภาพด้วยค่ะสำคัญมากค่ะ
โอ อืม นะมา มาดูการเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การเงินเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อื มการเงินคุณเป็นหกไม้เท้าค่ะอย่างที่บอกว่าดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนการเงินแน่นอนยกระดับฐานะคือดีขึ้นมาหลายเดือนแล้วแล้วก็มากับเจ็ดถ้วย
ค่ะ ค่ะ
รายจ่ายก็เยอะนะเออมีทั้งจ่ายทั้งแบบว่ามีจ่ายที่เราไปทำไว้ติดลบหรืออะไรต่างๆนานาเรื่องหนี้สินหรือจ่ายเพื่อความนิดของตัวเองหรือจ่ายเพราะภาระของตัวเองคือทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนมีรายจ่ายเข้ามารอบด้านแต่ Victory มาใบแรกเลยแสดงว่ามีความสำเร็จเรื่องเงินเดือนนี้โฟลนะการเงินคือหมุนได้ดีได้คล่องแต่แค่รู้สึกว่าเออฉันจ่ายไปกับเรื่องบางเรื่องอ่ะมันไม่สมควรจ่ายแต่คุณจ่ายไปเถอะเพราะว่า
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ยิ่งจ่ายก็ยิ่งได้รับอืม
เป็นการลงทุนถือซะว่าเป็นการลงทุน
ใช่ ใช่ค่ะมาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ความรักเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อืม ความรักของคุณเป็น ตัวถ้ามีคู่อยู่เนี่ย เรียกได้ว่าโรแมนต์ร้อยเปอร์เซ็นต์มากๆเพราะมาเป็นแบบนี้เลยค่ะราชาและราชินีไม้เท้าค่ะ
<laughs> ค่ะ เออเออ
คือมาเป็นคู่เลยนะคือเดือนนี้เป็นเดือนปัตตานีด้วยเป็นเดือนคู่ด้วยที่ต้องบอกว่าคนที่มีคู่เนี่ยอิจฉาอิจฉาถึงขั้นแบบบางคนมีข่าวดีโอ้
ค่ะ อืม อ่า
บางคนแบบลงหลักปักฐานหรืออยากที่จะใช้ชีวิตหรือบางคนเนี่ยนะทดลองในการอยู่ด้วยกันอยู่ร่วมกันซิเอาใจใส่กันยังไงหรืออะไรคือหวานมากอ่ะ
อือฮึ เป็นช่วงสร้างความมั่นคงในชีวิตจริงๆค่ะ
หวานจนอิจฉามากนะเราบอกเลยว่าเดือนนี้คนมีคู่นี่คือหวานมากแต่สำหรับคนโสดนี่อย่าไปต้องไปอิจฉาเขาหรอกเพราะตัวก็น่าอิจฉาเหมือนกันคนโสดสำหรับพี่บิ๊กเนี่ยนะ
อือฮึ ค่ะ
ดาวเกตเล็งลัคนาเนี่ยก็มีคนมาเปย์ได้สายเปย์นะคะคุณมีคนมาเปย์มีคนมาเอาใจมีคนมาอารมณ์อร่วยอะไรก็ไม่รู้รู้สึกว่าในเรื่องของความรักเดือนนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆอืมไม่ค่อยมีอุปสรรคเลยนะเรื่องนี้ไม่ร้อนเลยแหละอืมนะ
อ่า ค่ะ สบายสบาย
เย็นๆเลยมาดูบทสรุปเลยค่ะว่าเป็นยังไง
บทสรุปเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
บทสรุปคุณเป็น Temperance ค่ะ
โอเคค่ะ
นี่ค่ะครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากเลยตอนนี้คือต้องบอกว่าตอนนี้เหมือนตัวคุณเองเริ่มรู้สึกว่าใจออกมาเต้นข้างนอกแล้วทุกเรื่องมันเหมือนว่าร้อนไปหมดเลยอืมแล้วก็ดีด้วยแล้วมากับหกดาบค่ะ
ค่ะ
อยากจะเดินทางอยากจะไปนู่นไปนี่ไปนั่นถ้าพูดถึงในเรื่องของการดำรงชีวิตเนี่ยนะอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเหมือนจะเอาใจมาเต้นข้างนอกคือ ใจร้อนไปหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่ทำเรื่องสิ่งที่ลงทุนไว้เรื่องอนาคตคือเหมือนคิดไปเรื่อยเลยนะแล้วก็เรื่องหลักทรัพย์เรื่องบ้านอยากสร้างบ้านอยากนู่นนี่นั่นคืออยากทุกอย่างเลยตอนนี้เหมือนกับว่าตัวเองอยากสำเร็จพรุ่งนี้เลยอ่ะอืมวันนี้คือคิดแล้วพรุ่งนี้อยากสำเร็จเลยเราจะบอกว่าเย็นก็เย็นได้หน่อยนะโยมนะคือตอนนี้เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องมีขั้นตอนก่อนอืมต้องรู้จักวางแผนก่อนอืม
อืม อือฮึ อ่า คือเมื่อก่อนที่ผ่านมาก็กล้ากล้ากลัวกลัวไม่กล้าออกมาจาก
เออ
comfort zone
ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
ตอนนี้พอออกมาแล้วคือแบบว่าเต็มที่เลย <laughs> ฮึกเหิมมากเต็มที่แบบว่าคือมีอาวุธครบมือแล้วก็พร้อมเต็มที่พูดง่ายๆว่าเหมือนเดิมค่ะให้สมดุลสร้างความสมดุลไว้แล้วคุณจะมีความสุขทั้งร่างกายและจิตใจเพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นตอนนี้คือการสร้างความมั่นคงในชีวิตไม่ต้องรีบค่ะสบายสบายแล้วก็มั่นคงก้าวแต่ละก้าวที่คุณก้าวไปขอให้ก้าวอย่างมั่นคงค่ะ
เออ แน่นอน อืม อืม อือฮึ
เราสองคนเป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ